การใช้งาน Analog Output สำหรับ PLC FX5U ครับ เขาก็จะมี Analog Output ให้เราใช้งานที่เป็น Built-in เนี่ย1 Channel นะครับ ผมก็ไปที่โปรแกรม GX Work3 ครับ ต่อจาก Analog Input รอบที่แล้วนะครับ ก็จะเขียนโปรแกรมต่อไปเลยนะครับ ในส่วนของ Analog Output เราก็ไปที่ตัวโฟลเดอร์ Parameter ครับ FX5 CPU แล้วก็ตัวของโมดูล Parameter ครับ ไปที่ดับเบิลคลิกที่คำว่า Analog Output นะครับ เราก็จะได้หน้าต่างนี้นะครับ ในส่วนของ Analog Output เนี่ยเราก็จะต้อง enable ทั้งสองตำแหน่งนะครับ ที่เป็น D/A conversion enable disable setting นะครับดับเบิลคลิกเปลี่ยนจาก disable เป็น enable นะครับ แล้วก็อันล่างด้วยนะครับ output enable disable ดับเบิลคลิกเลือกเป็น enable นะครับ แล้วก็ตอบ apply ตรงนี้ด้วยนะครับ คลิกหนึ่งครั้งนะครับ เขาก็จะมีเครื่องหมายถูกที่ 2ตำแหน่งนี้ก็แสดงว่าเรียบร้อยนะครับ กลับไปในส่วนของโปรแกรม body ครับ ตำแหน่งของการ watch เนี่ยผมก็จะ watch ตำแหน่งเดิมนะครับ ที่เป็น M0 SD 60 20 ใช่ไหมครับ ที่เป็นค่าของการอ่านค่า analog input เข้ามานะครับ แล้วก็ SD 6022 ก็จะเป็นการมอนิเตอร์ตัวของแรงดันไฟฟ้าที่เข้ามา Analog Input Channel 1 นะครับ ผมก็จะมอนิเตอร์ตัวของ SD 6180 นะครับ ซึ่งเป็น Analog Output ที่เป็นค่าการเขียนค่า Analog Output ออกไปนะครับ แล้วก็ SD 6182 ครับ ก็เป็นค่าของมอนิเตอร์แรงดันที่ออกไปจาก Analog Output นะครับ ในที่นี้ผมต่อตัวมัลติมิเตอร์ตั้งย่านวัดไปที่แรงดันกระแสตรงนะครับ วัดค่า Analog Output เอาไว้นะครับ ถ้ามีแรงดันออกไปก็จะโชว์ไปที่ตัวมัลติมิเตอร์แบบดิจิตอลนะครับ ก็ผมมอนิเตอร์2ตำแหน่งนี้เอาไว้นะครับที่ Watch นะครับ จากโปรแกรมเดิมนะครับ ผมก็เพิ่มตัว SM400 ขึ้นมานะครับ เวลาที่ CPU มันรันเนี่ย ตัวของ Awake On ขอบขาขึ้นครั้งแรกเนี่ย มันก็จะเอาค่าที่เป็น ตัวของ map คำสั่ง scale เนี่ยเข้าไปเก็บไว้ในค่าที่ผมตั้งไว้เมื่อของ analog input นะครับ ผมลอง run ตัว CPU ครับ ค่าต่างๆมันก็จะเข้าไปเซตนะครับ ก็คือ 0 ถึง 100 นั่นแหละครับ เปลี่ยนจาก 0 ถึง 4,000 เป็น 0 ถึง 100 ใน Analog Input นะครับ ผมจะเขียนโปรแกรมเพิ่มนะครับ ก็เป็นถ้าหากเปิดเครื่องขึ้นมาเนี่ย SM400 มันก็จะทำงานขอบขาขึ้น 1 ครั้งใช่ไหมครับ ผมก็จะเอาคำสั่งนี้ไปใช้งานนะครับ ผมก็เลือกโหมดเป็น Write Monitor นะครับ ก็ผมจะเขียนโปรแกรมเพิ่มครับ Copy มาวางตรงนี้นะครับ เมื่อ CPU มันรันมันก็จะขอบขาขึ้น trigger 1ครั้งนะครับ ไอตัวของ M0 ผมใช้งานไปแล้วผมจะไม่ยุ่งนะครับ ผมก็จะไปที่คอยของ M1 แทนนะครับ M1 เมื่อ M1 ทำงานผมก็จะขอบขาขึ้นที่เป็น self hold ไว้นะครับ M1 ที่ตัว SM41400 นะครับ ผมก็จะมีคำสั่ง stop เอาไว้ด้วยนะครับ ก็จะใช้ M2 ในการ stop แล้วก็ผมจะ insert ตำแหน่งนี้ครับ ถ้าหากว่าผมอยาก start อีกรอบหนึ่ง ผมก็จะไปที่ M3 ผมเอา M2 เป็น start แล้วกันนะครับ แล้วจะเปลี่ยนตรงนี้เป็น M3 แทน ก็คือถ้าผมอยากจะใช้งานโหมดนี้ผมก็ start ตำแหน่งนี้กับ stop ตำแหน่งนี้ได้นะครับ ผม มอนิเตอร์ตัว M2 แล้วก็เอา watch นะครับ watch ตัว M3 ด้วย คราวนี้ผมจะให้ SM410 เนี่ยมันทำงานที่ใต้ตัวนี้ครับ ทำงานอะไรครับไอตัว D0 ผมเนี่ยผมจะเก็บค่าการสเกลD0 เนี่ยผมจะเก็บค่าตัว analog input ที่เป็น 0 ถึง 4,000 เอาไว้ใช่ไหมครับ ผมก็เอา move ครับ ใช้คำสั่ง move ย้ายค่าจาก D0 เนี่ยไปที่ค่าของ SD 6180 นะครับ ซึ่งเป็นค่าที่เราใช้สั่งงานตัว Analog Output นั่นเองนะครับ ผมก็จะใช้ฟังก์ชันนี้เวลาที่มันทำงานเนี่ย ก็คือถ้าผมปรับตัว Analog Input เปลี่ยนไปใช่ไหมครับ Analog Output ก็จะเปลี่ยนไปตามผมลองไปที่ Rebuild all นะครับ แล้วก็ตอบโอเค เขาก็จะ convert ทุกอย่าง แล้วก็ผมจะ write ไปที่ PLC ครับ เลือก select all แล้วก็ตอบ execute ตอบ yes yes to all เขาก็จะ write ตัวโปรแกรมเข้าไปใหม่นะครับ แนะนำให้ restart นะครับ ตอบโอเค ตอบโอเค ตอบ close ผมก็จะ reset ตัว CPU ของ PLC หนึ่งครั้งนะครับ แล้วกลับไปรัน เมื่อกลับมารันตัวของ CPU เนี่ยเขาก็จะทำงานนะครับ โดยที่จะทำให้แรงดันไฟฟ้าเนี่ยจ่ายออกไปที่ตัวของ Analog Output ด้วยนะครับ ก็คือ 2,000 กว่าๆเนี่ยมันก็จะมีแรงดันออกไปที่ Analog Output อยู่ประมาณ 5 โวลต์ ถ้าผมปรับ Analog Input ไปที่ 10 โวลต์นะครับ ตัวของ Analog Output ก็จะเปลี่ยนตามไปด้วยนะครับ 10 โวลต์เหมือนกัน ไปที่ 6 โวลต์ Analog Output ก็จะเปลี่ยนไปตามนะครับ ก็คือเราใช้เงื่อนไขของโปรแกรมแบบนี้นะครับ ผมจะ stop มันด้วย M3 นะครับ ผม trigger ไปครั้งหนึ่ง เขาก็จะไม่เปลี่ยนนะครับ เพราะว่าผมไม่ได้เลือกให้มันทำงานตาม Analog Input แล้วนะครับ คราวนี้ผมจะลองเขียนโปรแกรมง่ายๆขึ้นมานะครับ ว่าถ้าผมเลือกการทำงานเนี่ยจะทำให้ตัวของ Analog Output เปลี่ยนไป 3 ระดับนะครับทำยังไงก็ลอง ผมจะเอาขอบขาขึ้นของ M4 ไปฝากไว้ที่คอยของ M5 แล้วก็ self hold M5 เอาไว้ครับ ผมจะทำแบบนี้ทั้งหมด 3 อันนะครับ ก็จะ copy วาง ตรงนี้ผมจะเปลี่ยนจาก M4 เป็น M6 ส่วนอันนี้ผมก็จะต่อไปเลยนะครับ ก็จะเป็นเดี๋ยวนะครับ M6 ตรงนี้เป็น M7 แล้วกันนะครับ อันนี้ M7 ตรงนี้ผมไล่ไปเป็น M8 เลย จะได้ไม่ซ้ำกัน M9 M9 เสร็จแล้วผมก็จะตัดด้วย M เพื่อนของมันนะครับ เป็นการ interlock ตัว M ต่างๆ นั่นเองนะครับ ก็ผมจะตัดด้วย M6 แล้วก็ M8 อันนี้ก็ตัดด้วยเพื่อนของมันนะครับ เป็น M4 แล้วก็ M8 อันนี้ก็ตัดเพื่อนครับ เป็น M4 และ M6 6 8 4 8 4 6 ใช่ไหมครับ ประมาณนี้ครับ มันก็จะเลือกตัวของ M ที่ผมต้องการนะครับ แล้วก็ตัดตัวที่ผมไม่ต้องการ เอาลอง online program change ครับ ผมเอา M4 M6 แล้วก็ M8 ขึ้นมา watch นะครับ ถ้าผม trigger ไปที่ M4 M5 ก็จะทำงานครับ trigger M6 มันก็จะไปที่ M7 ครับ trigger M8 ก็จะเลื่อนไปที่ M9 ก็คือผมจะให้มันทำงาน3ตำแหน่งนะครับ ใน 3 ตำแหน่งเนี่ย ถ้ามันเป็น M5 เนี่ย ผมก็จะให้มัน move ค่า K 1500 ไปที่ SD 6180 ก็คือสั่งให้ output ทำงานที่ 1,500 ครับ ถ้าเป็นตำแหน่งนี้ผมก็จะให้ไปเป็น 2,000 ครับ 2,000 ส่วนอันนี้ผมจะให้เป็น 3,500 แล้วกัน Online program change นะครับ แล้วก็ตอบ yes เวลาที่ผมกด 468 เนี่ย ตัวของแรงดันที่เป็น output ก็จะเปลี่ยนไปด้วยนะครับ ผมลองกดไปที่ M4 trigger output ก็จะออกมาที่ 3.8 โวลต์นะครับ ถ้าผม trigger ไปที่ M6 ค่าแรงดันก็จะเปลี่ยนเป็น 5 โวลต์ เพราะว่า output มัน ตัวของ Analog Output เนี่ยมีค่าเป็น 2,000 นะครับ ถ้า M8 ผม trigger output ก็จะเปลี่ยนเป็น 8.8 นะครับ ก็จะ เป็น ลักษณะนี้นะครับ ผมจะเอาตัวของ M2 มา stop ทุกอย่างเลยนะครับ ถ้าเป็น M2 ผมก็จะเอาปกติปิดของ M2 มา ถ้าผมกด M2 ใช่ไหมครับ มันจะมา start ตัวของ Analog แล้วก็ stop ทุกอย่างไปครับ Online Program Change ตอบ yes นะถ้าผมเลือก trigger ไปที่ M2 ตำแหน่ง watch นะครับ toggle ตรงนี้กด 2 ครั้ง เขาก็จะเปลี่ยนจาก Analog Input ไปเป็นการ รับค่าจาก Analog Output แทนครับ Analog Output เปลี่ยนไปเท่าไหร่ ตัวของ Analog Output ก็จะเปลี่ยนไปด้วย คือเปลี่ยนตามค่า Analog Input นั่นเองนะครับ ก็เป็นการใช้งาน Analog Output แบบง่ายๆนะครับ เราก็จะ control ตัว Analog Output ตามที่เป็น Analog Input นะครับ ใช้ Analog Input Control Analog Output นั่นเองนะครับ คราวนี้ผมจะลอง ถ้าผมกด 4 6 8 เนี่ย ผมก็จะหยุดการใช้งานอันนี้นะครับ ผมก็เอา M4 มาตัดมันนะครับ 4 6 8 ผมเปลี่ยนตรงนี้เป็น 6 ตรงนี้เป็น 8 Online Program Change นะครับ ตอบ yes คราวนี้ถ้าผม trigger ตัวนี้มันก็จะเปลี่ยนเป็นโหมดนี้ทันทีครับ ผมลอง trigger ไปที่ M8 ดูครับ เขาก็จะเป็น 8.8 นะครับ 6 trigger 6 ปุ๊บ ก็จะเป็น 5 โวลต์นะครับ trigger 4 ปุ๊บ ก็จะเป็น 3.8 ถ้าผม trigger 2 มันก็จะกลับไปที่ analog input ใช่ไหมครับ เท่าไหร่ ก็จะออกไปที่ analog output ประมาณนั้นครับ ก็มีประมาณนี้สำหรับการใช้งาน analog output สำหรับ PLC FX5U ครับ